เรามาคลายความสงสัยกันเลยค่ะ ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องชนิดของการเคลื่อนที่ของ Rigid Body Motion ไปทำไม มาดูตัวอย่างทางด้านระบบทางวิศวกรรมนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจ ลักษณะการเคลื่อนที่โดยรวมของทั้งระบบก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีวัตถุประกอบด้วยกันทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ด้วยกัน คราวนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าแท่งหนึ่งแท่ง I เนี่ยกำลังหมุน counter clockwise นะคะ เราอยากรู้ว่ามันจะไปทำให้ลูกสูบค่ะ ที่อยู่ที่ตำแหน่ง E เนี่ยจะมันเคลื่อนที่ไปซ้ายหรือไปขวา แล้วก็มีอัตราเร็วนะคะ สัมพันธ์กับอัตราเร็วเชิงมุมของแท่ง I นี้ได้ยังไงนะคะ จากแท่ง I นะคะ เราก็ต่อไป แท่ง H แท่ง F นะคะ แล้วก็ปลาย E ก็คือ ปลายของจุด F นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาเชื่อมต่อกัน โยงไปทอดๆนะคะ ว่ากว่าจะไปถึง E ได้เนี่ยเราต้องรู้ความเร็วความเร่งอะไรของแท่ง F แท่ง H ด้วยหรือเปล่านะคะ นี่คือความสำคัญนะคะ ว่าทำไมเราจะต้องรู้ชนิดของการเคลื่อนที่ เพราะว่าการโยงแต่ละชิ้นไปมันมีความหมาย เพราะว่าแต่ละชิ้นถ้าเคลื่อนที่ต่างกันนะคะ การหาความเร็วแล้วก็การหาความเร่งจะแตกต่างกันไปค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันหน่อยเนาะว่าแต่ละข้อนะคะ ระบบแต่ละข้อเนี่ย มี rigid body อยู่ด้วยกันกี่ชิ้นอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละชิ้นเคลื่อนที่แบบไหน แต่สำคัญที่สุดถ้าเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของมันนะคะ อันนี้ต้องจินตนาการกันเอง มาเริ่มที่ตัวอย่างที่ 1 เลยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็มีใบมีดค่ะ นะใบมีดที่ A ที่ J นะคะกำลังจะสามารถ ตัดเหล็กอะไรได้ คราวนี้ตรง ใบมีดเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เพราะว่ามันถูกโยงด้วยจุด A นะคะ สังเกตว่าจุด A เนี่ยโยงกับแท่ง AB แท่ง AB เนี่ย <coughs> ถูกขับด้วย ดิสนะคะ ดิส OB อีกทีหนึ่ง ซึ่งดิสนั้นสามารถหมุนได้ค่ะ ดังรูปก็คือจะมีมอเตอร์มาขับให้ดิส OB ตัวนี้ค่ะ หมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมค่าหนึ่ง แล้วก็ <coughs> กำลังหมุนไปทาง counter clockwise คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ คราวนี้ถ้าแท่งนี้หมุนก็จะทำให้จุด B เคลื่อนที่ ถูกไหมคะ จุด B เคลื่อนที่เนื่องจาก A กับ B เป็น rigid body เดียวกัน มันก็จะต้องทำให้ A เคลื่อนที่ค่ะ แต่ตอนนี้สังเกตว่า A เนี่ยค่ะ ปลาย A โดนบังคับอยู่ละว่าจะต้องเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะคะ อยู่ในแนวเส้นใบเลื่อยนะคะ เส้นสีน้ำเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาความสัมพันธ์ของความเร็ว ที่จุด A นะคะ เมื่อเรารู้ความเร็วที่จุด B ได้ยังไงนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญว่าเราต้องรู้ลักษณะการเคลื่อนที่ของแท่ง AB ก่อนค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ เรามีแท่ง OB ที่สามารถหมุนทวนเข็มนาฬิกาได้ จะไปขับให้จุด B เคลื่อนที่ค่ะ คราวนี้ถ้าจุด B เคลื่อนที่ แล้วเราต้องรู้ด้วยว่า B จะมีความเร็วไปทางไหนนะคะสำคัญคือต้องรู้ว่า B จะมีความเร็วไปทางไหน ทิศทางเป็นยังไง แล้วเราจะไปโยงกับจุด A ค่ะ ได้อย่างไรนะคะ การที่เรารู้ความเร็วนะคะของจุด A ซึ่งในตัวอย่างนี้เราจะรู้ทิศทางค่ะ เราจะเดาได้ว่าอ๋อมันต้องไปทางซ้ายหรือทางขวา และถ้าเรารู้ความเร็วที่จุด A เราก็จะรู้ว่า plant pot เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเป็นเท่าไหร่นะคะสำคัญที่สุดคือต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วที่จุด A และจุด B ให้ได้เช่นกันค่ะตัวอย่างนี้ก็คล้ายๆกันค่ะนะสำคัญเริ่มต้นก็คือแท่ง OB ค่ะ OB เนี่ยเป็นแท่งที่มีการเคลื่อนที่แบบ rotation about fixed axis นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าจุด B จะมีความเร็วเท่าไหร่นะคะ หลังจากเรารู้ความเร็วที่จุด B นะ เราอาจจะไม่รู้ขนาด แต่เราอาจจะรู้ทิศทางของความเร็วที่จุด B เราจะไปหาความเร็วที่จุด A ได้ยังไง ในตำแหน่งนี้เราจะเห็นว่า A โดนบังคับให้เคลื่อนที่ในร่อง เพราะฉะนั้นทิศทางของ A ค่ะ มันโดนบังคับอยู่แล้ว มันต้องอยู่ในทิศทางในร่องนี้ เราอาจจะไม่รู้ขนาดของความเร็ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหากันว่าแล้วขนาดของความเร็วที่จุด B ค่ะ และขนาดความเร็วของ A ค่ะ หาได้ยังไงอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นแท่ง AB จะเป็นตัวสำคัญเลยค่ะ เป็นแท่งที่เคลื่อนที่แบบ general plane motion อยู่แท่งเดียว ในขณะที่แท่ง AO1 แล้วก็ BO2 เป็น 2 แท่งที่เคลื่อนที่แบบ rotation about fixed axis นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปเรียนรู้ว่าความเร็วที่จุด A ที่จุด B เนี่ยหาได้ยังไงจากลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นแบบ rotation about fixed axis หลังจากเรารู้ความเร็วที่จุด A และ B แล้วเราถึงจะสามารถนะคะไปโยงในแท่ง A B D เพื่อหาความเร็วที่จุด D ได้ค่ะ ดูจาก2รูปนี้เผินๆแล้ว ดูเหมือนจะคล้ายกันมากๆนะคะ แต่ดูให้ดีนะคะ disk เนี่ย disk O นะคะที่รูปทางซ้ายจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ rotation about fixed axis ในขณะที่ disk O ในทางขวา จะเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ general plane motion ทั้งเลื่อนและหมุนไปพร้อมๆกัน คำถามคือถามว่าถ้า2 ดิสตัวนี้นะคะ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้าเหมือนกัน ถามว่าความเร็วที่จุด B ค่ะ ของ2แท่งนี้จะเหมือนกันหรือไม่นะคะ และอย่างไง น่าสนใจนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หากเราอยากจะรู้อัตราเร็วของรถจักรยานที่เรากำลังปั่นอยู่ อุ๊บ ไปซื้อเครื่องวัดอัตราเร็วมาก็ได้ หรือไม่ก็ เอ๊ะ อยากรู้อัตราเร็วรอบขานะคะ ที่เราไปปั่นแป้นปั่นจักรยานนะคะ แล้วเราจะหาอัตราเร็วของรถได้ยังไง ล้อใหญ่ล้อเล็กมีผลกับอัตราเร็วของล้อ อัตราเร็วของรถได้อย่างไรนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ว่ามี rigid body กี่ชิ้นด้วยกัน แล้วแต่ละชิ้นเคลื่อนที่แบบไหนค่ะ เรารู้การเคลื่อนที่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าวิธีการหาความเร็วแล้วก็ความเร่งในหัวข้อถัดไปนะคะก่อนอื่นจัดการให้เรียบร้อย ทำความเข้าใจว่าอันนี้ต้องเคลื่อนที่แบบนี้แน่ อันนี้ต้องเคลื่อนที่แบบนี้แน่ให้ได้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราสำเร็จไปแล้ว 1 หัวข้อนะคะ Types of motion หลังจากเราจบหัวข้อนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ type 1 translation เราไม่ต้องเรียนเลยละค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ translation หรือเลื่อนที่เมื่อไหร่ ถ้าเรารู้ว่าแท่งเนี้ยเคลื่อนที่แบบ translation นะ เราจะรู้หาความเร็วที่จุดบนแท่งนั้นๆได้เหมือนกัน ซึ่งมันจะเหมือนกันหมดเลยค่ะ คลิปต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ rotation about fixed axis ตัวนี้เป็นพื้นฐานนะคะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจการหาความเร็วและความเร่งของ rigid body ที่เคลื่อนที่แบบ rotation about fixed axis ให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ general plane motion นะคะ ซึ่งพอเข้าสู่ general plane motion ค่ะ จะต้องใช้เช่นแท่ง AB ที่อาจารย์พูดถึงก่อนหน้านี้ เราจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีนะคะ แปลกๆที่เราไม่เคยรู้จักนะคะ มาใช้ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วระหว่างจุด A จุด B บนแท่งนั้นค่ะ ปันสู้ๆนะคะ เราก็ค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ในหัวข้อ rotation about fixed axis Okay, don't take life too seriously. No one makes it out alive. อุ๊บสะกดผิด <laughs>